ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อลัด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 อู้ ลัดไว้ลัดไว้
นี่นี่นี่เออมาลง
วางลงวางลงปะปะ โอ้ ทีมนี้เรียกว่าพ่อเพิ่นมา
เออ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม
นี่มานี่ครับก่อน ครับ
มา
ครับ
เอา
ครับ
ครับด้วย
ครับ
ครับด้วยเสียงด้วย
ครับด้วย ครับด้วยครับด้วยครับ
โอ้เบิ่งทาปากเอ้า
คนไม่เหมือนไป เอาเสีย
ไปที่หลังมูคือเก่า ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อลัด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 อู้ ลัดไว้ลัดไว้เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไปลากุญแจรถมันเด้อ โอ้ โอ้กอดขากอดแข้งเลยว่ะ
ครับก่อนแล้ว
เออ
ครับผม ครับ ยามคักเลย
เออแอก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 กันสิแล้ววันนี้
จะเล่นก้นหิงคัก
นั่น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 เดี๋ยวไปขึ้นมาใส่เพิ่น
ว่าให้เพิ่นมาเอาบ่เห็นมาเอาเลยนี่
บ่
ฮัลโหล ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นหมดเร็วอีกเมื่อวานเขาเปิดโมงนึงเขาว่าเขาหมด
เออ
ได้มันไหน
ลง60
เออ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 
ยัง
เออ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  ขี่รถใส่เพิ่นบ่
อย่าเด้อ
อย่าอย่าอย่าไปแกล้งเพิ่นอย่าไปแกล้งเพิ่นเด้อ อย่าไปแกล้งคุณตานะมิ่ง
ครับไป
เพื่อน
ที่ไปใช้นี่ ฮะ
จะไปบ้านแก้วตาบ่ครับ
ไปบ้านแก้วตาบ่
โอ้ยเบิ่งปากเพิ่นทาเว้าทาปากปากเพิ่นขมำปากเว้าเอาเห็นไหมเบิ่งเห็นไหม
ขอสามโตนะ
สามตัว
สามตัว
หวยออกยังหวยยังลูก
เสียงสามโตก่อน
หวยยังหวยออกยัง
สามโต
เอา
สาม
เรื่องหวยมิดเลย
บ่คือมิ่งบอกบ่ผ่านว่า
แช่ง
ของมักจอยโอ้เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมันคือของบัวบานนะถ้ามันเป็นแบบนั้นจะบัวบานเหมือนบัวบานนั่น
กลางกระเต้ยตัวนี้กระเต้ยตัวนี้
ไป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 คุณตาอย่าไปเลยมัน
ไปไปจะไปกวนคุณตามามาถอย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 บ้วนจับบอกจับบอกไปกวนคุณตาแล้วนั่น
มานี่
เออสิลักไว้คุณตาแล้วอย่าอย่าอย่า
ไปเร็วไปบ้านพี่แก้วเร็ว
ไปไปสวยแล้วสวยแล้วเฮา
แล้วแก้วตารอแล้ว
มานี่มานี่
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวอ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บ
เออเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ครับผมมาบายก่อน
ผู้ว่าจับบอกกันผู้ว่านั่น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 จับบอกกันจับบอกกันให้คุณตาไปก่อนเออ
เนี่ย
จับบอกจับบอกจับบอก รถใส่สีเหยียบขารถใส่สีเหยียบขา เออ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับก่อนครับ ครับ
เออตกใจตกใจ
เสียง
เออ คุณตาไปแล้วนะครับผมเตรียมแจ้งชุดเตรียมแจ้งชุด เตรียมแต่งตัวเตรียมแต่งตัว ไปบ้านสาวแก้วนะครับผมครบรอบ2 ขวบบ่
เจ็บไม่เจ็บพอ
แม่บ่อ้วน2 ขวบบ่
2 ขวบอุ้ย
2 ปี
2 ขวบแล้ว
แม่น2 ขวบ
2 ขวบที่ไหนแล้ว
เฮ้ยอ้วนกระดาษ2 ขวบเลยล่ะ
2 ขวบ2 ขวบใช่ใช่ใช่
ปีที่แล้วมิ่งกำลังได้4
เก็บมา
เดือน
เก็บมาเก็บมาเก็บมามา
มิ่งกำลังได้ 4 เดือนยังไปอยู่หมู่ขึ้นนี่
มามามา เก็บไปดิมามา
หมูไอปีที่แล้ว
มามาเออมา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 เก็บมา
โอ้โหตัวใส่กล้องอีก
เก็บมา
ปีที่แล้วมิ่งได้4 เดือนนะครับไปร่วมงานวันเกิดนะครับ
เก็บมาเออมามามา
ปีนี้ 1 ปีกับอีก 4 เดือนเฮ้ย
มามานี่มาเก็บมา เก็บมามามา
4 เดือนกับอีกมือ
มาเออมามา เร็วเร็ว
3 วันครับ
เก็บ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 
1 ปี4 เดือน3 วัน
เก็บไปดิ
โอ้ไปแล้วไปแล้วใส่แรงงาน
นี่มา เก็บมา เก็บ
จ้างอ้วนแล้วเอา
เก็บมา นี่เอาทิ้งนี่นี่นี่เออมาลง
เอา วางลงวางลงปะปะ โอ้ทีมนี้เรียกว่าพ่อเพิ่นมา
มาลง เออทิ้งไว้ทิ้ง
ทีมนี้เรียกว่าพ่อเอามีก่อนจึงที่ทีมเอามีก่อน
ทิ้ง ทิ้งมันทิ้งไว้ทิ้งทิ้งมันทิ้ง พอแล้วทิ้งทิ้งมาดิมามามา
ปะ ขอว่ะขอว่ะเออ ทีมนี้ได้ป่ะ
ไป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 นี่มามา มามา
นึกว่าเจ๊สิใบบ่ใบตัวนี่
มามานี่มาขอไป
บ่ซาก็มูตัวนี่ กินน้ำอยู่
เอากระดิ่ง
มา
มา มา ไปเอา
ไป สวมเลย เออเอา นิ่งนิ่งนิ่ง ไม่ต้องมัดดอกเกาะไว้ซื่อๆเออ ดู ตัวดำเกี่ยมมากอาบน้ำโอ้ยเบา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 ระวังไม่
มามามา
ถึกตุด
ขันนี้
ถึกน้ำหรอกธรรมดา
ครับก่อน ครับด้วยครับด้วยเสียง
เสียงด้วย
ครับเสียงครับเสียง
ครับแล้วเสียงด้วยครับลุง
ครับลุงครับ ครับ ครับ
โอ้ยเบิ่งท่าเพิ่นเฮ็ดปากแม่ ขอเถอะพ่อขอเถอะพ่อเพิ่นว่า
มันดูดปาก
เบิ่งเพิ่นแม่นเพิ่นกับมั่มปากเอาไหมเบิ่งเอาเสียงดูใกล้ไหมเสียง
เสียง
ดูกับมั่มปาก เอา
ครับก่อนเสียง อย่าง
<laughs> กำมั่มปากเนาะกำมั่มปาก
ดูมือดูมือดูมือ
เอามาผมหิวพูน เฮ้ย
มานี่มามา
มาออกมาใส่สุดหล่อเลยลูก
เร็วมามามา เร็วมามา
ใส่สุดหล่อมั้ง
มานี่
ออกมาไงมามามาพามาพามา โอ้ดูคุณแม่ก่อน คุณแม่โอ้คือสายชิวแต่คุณแม่ อาบน้ำมั้นี่ จะอาบน้ำไหมนี่ เสียงเนี่ย เสียงจะกราบเนี่ย
มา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 
เสียงกับกราบเนี่ย
มามานี่มา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่สนใจลูกชายเลยคุณแม่บอกปล่อยไปเลยมูเจ้ากับเบิ่งเอาโลดเพิ่นว่าโอ้คุณแม่บอก
ครับดีครับเสียง
ข่อยสบายแล้วเพิ่นว่า
เสียง
เสียงน้ำ
ทำไมครับเสียงก่อน
ครับ ครับลง
ครับตึง
ครับลงแล้วเสียงน้ำ
ครับครับเสียง
ครับลงเสียงน้ำ
มัน
บ่มีเสียงจังหวะย่อบ่มีเสียง
มีแห้งดู
ยังครับยังไม่เก่งยังไม่เก่งพอฝึกไปเรื่อยๆก่อนครับ
มามามา แต่งตัวมาต้อง กระดิ่งติดนะครับเรียบร้อยพร้อมเหลืออะไร
พร้อมเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวแล้วเหลือใส่ชุดรอๆมา
มานี่มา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 อย่าไปอย่าเหยียบมานี่มานี่ ถอยมาไม่ต้องไปดูเลยต้องไอเสียนะ ออกมา
ดูครับ
เดี๋ยว
ตัวดำมากป้าดมื้อนี้ตัวดำเตรียมตัวออกงานไปบ้านผู้สาวต้องแต่งตัวหล่อๆแน่จังหน่อยพ่อ พวนพวนถูใส่ถูขวาเลยบัดเอา
ครับก่อนครับเสีย
พวน พวนเป่าดังพร้อม กินหลายไปฮอดพุ่นสิ บ่ได้กินสิบ่อิ่มไอ้สิกินอยู่นี่อิ่มก่อน
เดี๋ยวจะไปเป่าเค้กให้พี่แก้วบ่
ไปบ่
ฮะ ไปเป่าเค้กให้พี่แก้วบ่
เพราะว่ามุนว่าใครมิ่งเป่าให้วะ
ฮะ จะเป่าเค้กบ่นี่
เป่าเค้กบ่
เป่าเค้กบ่
เป่า
เป่าเค้กบ่ โอ้
เป่าอยู่เป่าอยู่ ดูท่ายืนเอาถูถูถู หนังเป็นจำๆอยู่ จะสูงกว่าผู้อ้วนแล้วนะครับผม
สูง
เจ้าสูงเท่าไหร่ผู้อ้วน
สูงกว่า72
172โอ้นี่ก็ประมาณ160กว่าๆพาด สูงมากนะครับแม่สูงมากโอ้โห
ข้าวกินอยู่ไม่เคยมีเปล่า
นี่
ต้องใช้
โอ้นี่ อันนี้คือ เดี๋ยวอีกประมาณออกพรรษา ไอ้คุณตาคุณยายก็จะทำ
ครับผมครับด้วยครับด้วย
ยกใหม่ครับทีนี้มันพังไหมแม่ก็ดูครับมันพังแล้วก็เลยแบบ สีเห็ดขั้วใหม่นะครับผมทำครัวใหม่นะครับนี่ออกพรรษานี่แหละ
อัน นี้ บ้านนกดาวคุณตา
บ้านนกดาวหลังแต่ประมาณ10 ปีย้อนหลัง
ประมาณปี59
59ตอนนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย
64
7-8 ปี 7-8 ปีที่แล้วนะครับก็ คุณตาคุณยายก็จะทำครัวใหม่เพราะว่า ปีที่แล้วกับพายุมันเนาะ
พายุ เราก็มาซ่อม
ปีก่อนพายุพัง
ปีก่อนมิ่งเนาะ
เราก็ซ่อมนะครับ ก่อนมิ่งอย่าคลอดนะครับ
ต้นไม้หักต้นหนึ่ง
ก็ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ EP นี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับมา
ครับก่อน ครับก่อน
เอาเสียงหน่อยเร็วคุณแม่หางดีเสียงหน่อย
ครับ
กราบหน่อย โอ้
นี่ด้วยนี่
เอา
ครับก่อนนี่ครับพ่อๆ
เอาครับเร็วๆ เสียง
นี่
ก่อน
ครับก่อนครับก่อนเสียงครับเสียงเลย
เอาครับก่อน เสียงด้วย
ครับ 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 ครับดีๆครับก่อนครับด้วย ครับเสียง
ครับ